สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot นะคะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้บีจะใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะ ให้พี่เขาได้เล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ไพ่จะเล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะคะ ให้ถือซะว่าฟังนิทานจากไพ่ของบีก็แล้วกันนะ ขอให้คุณมีความสุขกับการฟังไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่อินไม่ฟินไม่ซีเรียสกันจนเกินไปนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ บีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะ เริ่มกันเลยนะคะ ใบแรก Wheel of Fortune นะคะ ใบแรกก็เป็นกงล้อโชคชะตาเลยนะ The Emperor The Hangman กลับหัวด้วยนะ ค่อนข้างเครียดนะคะ ค่อนข้างคิดหนักคิดเยอะนะ ห้าเหรียญกลับหัวนะคะ อืม คิดเยอะเพราะอยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้น ราชินีถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยกลับหัวนะ อาจจะมีการเทความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ชัดเจนค่ะว่าปล่อยกันไปแล้วนะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้กันไปแล้วนะคะ พอทั้งหนึ่งถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญน่ะ ออกมาบอกแบบนั้นนะ ว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะ ตัดสินใจนะคะ เทความสัมพันธ์กันไปแล้วนะ Temperance นะคะ แต่ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตามนะคะ พอในตอนนั้นน่ะ หนึ่งดาบนะ ในตอนนั้นน่ะ ก็ใจร้อนนะคะ ในการตัดสินใจไม่ได้คิดให้รอบคอบเลยนะ สองไม้ค่ะ ก็ยังรอโอกาสกันอยู่นะคะ ยังมีโอกาสสำหรับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เจ็ดดาบนะคะ แต่ว่าในตอนนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับว่ามันมีความลับเนาะที่มันซ่อนอยู่ มีการทำอะไรลับหลังกันนะคะ ทำให้เกิดการเสียอกเสียใจกันนะ The World นะคะ คนทางไกลได้นะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ แปดไม้กลับหัว สองเหรียญกลับหัวนะคะ อืม ไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ได้ ไม่สามารถแบ่งเวลาได้นะคะ เด็กถือถ้วยนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะ อัศวินถือถ้วย ออกตามกันมาติดๆเลยนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่อยากจะกลับมามอบให้นะ สิบเหรียญกลับหัว บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็น่าจะมีสถานะให้กันที่ชัดเจนแล้วนะ สิบไม้นะคะ Justice นะคะ และใบสุดท้ายนะ สิบถ้วยกลับหัวนะคะ อืม ไพ่ครอบครัวน่ะ ไพ่ที่เป็นความสุข ไพ่ที่เป็นความมั่นคงของครอบครัวเนี่ย กลับหัวทั้งสองใบเลยนะ มันบ่งบอกถึงนะคะ การที่ไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้วนะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันแปรเปลี่ยนไปนะ แต่ถึงมันจะเปลี่ยนไปแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ บีแบ่งออกเป็นสองกรณีก็แล้วกันนะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ซ้อน กรณีที่สอง เป็นกรณีที่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันได้รู้นะ The Assertive นะคะ เดี๋ยวเปิดพี่นางฟ้าให้ครบก่อนนะ A year from now นะ It's up to you นะคะ และเป็น my positive ค่ะ Honeymoon Passion นะคะ Let's go of control issue ค่ะ ใบสุดท้ายนะ Religion Factor ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณทั้งสองคนมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษานะ อาจที่จะมีคนอายุน้อยกว่าด้วยนะคะ เพราะมีไพ่เด็กขึ้นมานะ เอาเป็นลักษณะนิสัยของคนในความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ คนแรกนะที่บีเห็นนะคะ ก็คือ The Emperor นะคะ The Emperor เนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างเก็บอารมณ์เก่งนะคะ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ให้กับอีกคนนึงได้รู้นะ ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะรัก ไม่ว่าจะชอบ ไม่ว่าจะโกรธ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็มักที่จะนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์อะไรเลยค่ะ วางตัวดีมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำ คือเขาคนนี้น่าจะมีหน้าที่การงานที่ในระดับของผู้นำอ่ะ เราเป็นอะไรที่ต้องใช้ เหมือนกับว่าจะต้องทำให้ตัวเองมีความน่าเชื่อถืออยู่เสมอนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่บางครั้งค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าทำหน้าเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเขาได้เลยนะคะ ว่าเขารู้สึกอะไรนะ ส่วนอีกคนในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือราชินีถือเหรียญ ซึ่งราชินีถือเหรียญเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีใจที่มั่นคงนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกอะไรก็มักที่จะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะ แล้วเวลาที่ชอบใครเนี่ยก็จะชอบคนนั้นเราไม่เปลี่ยนใจด้วยนะคะ เราเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยนะ ชอบความสัมพันธ์ที่สามารถจะเป็นอนาคตของกันและกันได้ จริงๆแล้วนะ จะเห็นได้ว่าคนทั้งสองคนนี้นะ ค่อนข้างมีความมั่นคงในอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ทั้ง The Emperor แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ แต่เนื่องจากว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะ มีคนที่นิ่งก่อนไง มีคนที่นิ่งก่อน อีกคนนึงก็เลยนิ่งตามนะคะ บีมองว่าคนนึงนิ่ง อีกคนนึงน่ะ ตอนแรกก็แสดงความรู้สึกนี่แหละ แต่เมื่อ แต่เมื่อว่านิ่งกลับมา ก็เลยนิ่งกลับ อืม เป็นการนิ่งกันไป นิ่งกันมา ไม่แสดงอารมณ์ให้กับ ให้กันได้รู้นะคะ เพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ก็แสดงอารมณ์ให้ได้รู้แล้ว แต่เหมือนกับว่า The Emperor ก็นิ่งมากจนเกินไป ไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรกลับไปหาราชินีถือเหรียญเลย ราชินีถือเหรียญก็เลยเลือกที่จะนิ่งบ้าง ก็เลยเลือกที่จะนิ่งบ้าง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะตอนแรกเลยใช่ไหมที่บีบอกว่าบีแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือความสัมพันธ์ซ้อน กรณีที่สองไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันและกันได้รู้ แต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้บีให้น้ำหนักไปทางไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันได้รู้นะ อืม แต่ถ้าใครจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนก็ได้นะคะ แต่บีมีความรู้สึกว่า จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้กันได้รู้มากกว่า เพราะเนื่องจากว่าตัวตนของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นิ่งกับนิ่งนะคะ อืม แล้วก็คือนิ่งมากนะ กับอีกคนนึงก็นิ่งอะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่พอมาเจอคนนิ่งมากก็เลยนิ่งไปเลยเหมือนกันแบบนี้ค่ะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดความรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเหมือนเดิม มันเกิดความรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่า เวลาที่มีให้กันอะมันไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้ สมมุติว่าถ้าเป็นคนทางไกลจริงๆ พอไพ่ขึ้นมาเป็นต่างชาติต่างภาษาขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะ เราก็จะมีอายุที่แตกต่างกันด้วย อันนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่มีให้กันน่ะมันไม่เหมือนเดิม มันมีให้กันน้อยกว่าเดิมที่เคยมีให้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดการน้อยอกน้อยใจกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่าทำไมตอนนั้นเขาให้เวลาเราได้เยอะ แล้วทำไมตอนนี้เขาถึงไม่ให้เวลาเราเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ได้ แล้วในตอนนั้นน่ะเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์นะคะพัฒนาไปได้ช้าพอไพ่แปดไม้น่ะบอกแบบนั้นนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปได้ช้านะคะจริงๆแล้วมันควรที่จะพัฒนาไปได้เร็วเพราะเนื่องจากว่าคนทั้งสองคนน่ะบีบีมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มั่นคงในใจของตัวเองนะ ความสัมพันธ์น่าจะพัฒนาไปได้เร็วแต่เนื่องจากว่านะคะปัญหาเรื่องของระยะทางปัญหาเรื่องของเวลานะปัญหาที่คนทั้งสองคนไม่เข้าใจกันมันทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ช้าทำให้ความสัมพันธ์ไม่มีความสุขเหมือนเดิมทำให้ความสัมพันธ์ขาดความมั่นคงนะคะ มันเป็นการพูดคุยกันที่มันไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิมน่ะนะมันเลยทำให้ในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยากไปหมดนะคะก็เลยได้มีการตัดสินใจด้วยความใจร้อนไม่ได้คิดให้รอบคอบเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเห็นคนทั้งสองคนน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลใช่ไหมคะแต่พอในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเรื่องของความรักที่ไรนะมักจะใจร้อนทุกทีเลยค่ะแล้วก็ตัดสินใจแบบว่า ไม่อยู่แล้วอะในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเบื่อแล้วอะไม่อยากได้แล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีเวลาให้เหมือนเดิมเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาแบบทำอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็มันจะมีความรู้สึก ระแวงนะคะมีความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ตัดสินใจด้วยความใจร้อนเทความสัมพันธ์นี้ไปปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ พอหลังจากที่เทกันไปแล้วปล่อยกันไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้มีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพอไพ่ The Wheel น่ะออกมาบอกแบบนั้นนะแล้วขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะซึ่งไพ่ปิดจบน่ะมันก็เป็นไพ่สิบถ้วยกลับหัวตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกบอกว่าความสุขน่ะมันเริ่มหายไปแล้วใช่ไหมคะความสุขมันหมดไปแล้วแต่ว่าไพ่เริ่มต้นของเรามันเป็นไพ่ The Wheel นะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปตามกงล้อของโชคชะตานะเพราะว่าในตอนนี้นะคะกงล้อโชคชะตาน่ะมันได้หมุนวนมาจนถึงจุดที่คุณทั้งสองคนห่างกันใช่ไหมคะแล้วก็จะหมุนอีกรอบนึงหมุนให้คุณทั้งสองคนได้กลับเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะสถานการณ์ที่ผ่านมาน่ะจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนมีความมั่นอกมั่นใจในกันและกันมากๆเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าคิดวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยแล้วสำหรับใครนะที่เป็นครอบครัวกันไปแล้วน่ะมันก็เหมือนกับว่าในตอนนั้นน่ะก็เป็นครอบครัวกันไปแล้วเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ไปแล้วบางคนก็อาจที่จะมีบุตรด้วยกันแล้วก็ได้แต่เนื่องจากว่านะคะมันมีปัญหาเรื่องของระยะทางมันมีปัญหาที่ต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายกันไปทำงาน มันเลยทำให้นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามากระทบเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้แล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ ก็เลยได้มีการตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วหลังจากที่ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะในตอนนี้โชคชะตาก็จะเปลี่ยนไปอีกรอบนึงใช่ไหมคะเพราะเนื่องจากว่าในตอนนั้นค่อนข้างเครียดค่อนข้างคิดเยอะนะคะแล้วก็หาทางออกแล้วแหละ แก้ไขกันแล้วแหละนะปรับตัวเข้าหากันแล้วแหละแต่มันก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ เพราะนะคะอีกคนนึงอยากจะปรับแต่อีกคนนึงก็เลือกที่จะนิ่งแล้วก็นิ่งมากๆเลยค่ะไม่คิดที่จะแก้ไขตัวเองเลยเพราะก็เหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองอะถูก คิดว่าตัวเองถูก คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันดีพอแล้วนะคะ คิดว่าตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอก แต่อีกคนนึงต้องเปลี่ยนเพื่อตัวเอง มีความคิดแบบนี้นะในความสัมพันธ์นี้นะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หลังจากที่คิดกันมาเยอะละ หลังจากที่รู้แล้วว่าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้แล้ว แล้วก็จบกันไปใช่ไหมคะ แล้วจะได้กลับมาอีกครั้งนึงเนี่ย มันจะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนึงนะคะ เพราะไพ่ Temperance น่ะก็ขึ้นออกมาบอกแล้วนะว่าก็มีโอกาสนะคะที่การกลับมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะ คุณอาจจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้กันก็ได้ค่ะ จากตอนนี้ถ้าใครที่เป็นครอบครัวกันไปแล้วห่างกันไปเพราะเรื่องของงานเรื่องของระยะทางอ่ะก็อาจจะได้มีการย้ายกลับเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาย้ายมาอยู่กับคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตรงนี้นะคะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงานด้วยนะคะเพื่อให้สามารถที่จะได้อยู่ใกล้กันแล้วสามารถดูแลกันได้อะค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันอะบีก็มองว่าก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่หรือว่าการย้ายงานก็ตามทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและก็เขาเนี่ยสามารถกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะไพ่ The World เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ่งบอกว่ายังไงนะในความสัมพันธ์เนี้ยก็จะได้กลับมาเป็นความสุขเป็นการเติมเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกอย่างนะคะจะกลับมาดีเหมือนครั้งแรกที่คุณได้เจอกันเลยค่ะเพราะในตอนนี้คุณห่างกันแล้วน่ะมันก็ได้คิดมันก็ได้ทบทวนแล้วแหละนะคะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่เข้ามากระทบในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้แล้วมีอะไรบ้างนะที่เราควรที่จะทิ้งมันเอาไว้ในอดีตนะคะ เพราะในความสัมพันธ์นี้นะก็ยังมีคนที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อแล้วก็มีความรู้สึกที่ว่ายังไงนะคะไม่ว่าจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตามเพราะไพ่สิบไม้ขึ้นมาตรงนี้นะไม่ว่าจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตามแต่ก็จะพยายามนะคะจับมือเดินเคียงข้างกันไปข้างหน้าแล้วการกลับมาในครั้งนี้นะบีมีความรู้สึกว่าก็จะไม่ปล่อยมือกันอีกนะเพราะมีประสบการณ์แล้วนะคะมีประสบการณ์แล้วจากการที่ห่างกันไปในตอนนั้นน่ะในเมื่อได้มีโอกาสกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่เปลี่ยนนะคะก็จะไม่เปลี่ยนใจจากกันอีกแล้วก็จะไม่ปล่อยมือจากกันอีกนะ แล้วใครนะคะที่มีความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาน่ะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะเพราะความยุติธรรมไพ่ Justice ขึ้นมาตรงนี้นะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาด้วยนะคะ ส่วนของใครนะถ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนน่ะแต่มันอาจจะมีกรณีของครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่ครอบครัวน่ะ ที่เป็นไพ่สิบเหรียญกับสิบถ้วยมันกลับหัวไงคะอาจจะมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้นะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้เพราะคุณทั้งสองคนก็มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแตกต่างในเรื่องอะไรก็ตามนะคะแต่ในเรื่องของอายุเนี่ยมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะ อืม แล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีความยากไปอีกแต่นะคะการกลับมาในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นนะทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาดูซิว่าพี่นางฟ้าบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ Be assertive นะคะ การแสดงออกทางความรู้สึกนะ นี่แหละค่ะสำคัญมากๆเลยอะเพราะมีคนนิ่งอีกคนนึงก็เลยนิ่ง พอแสดงออกไปเยอะแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วไม่อยากจะที่จะแสดงออกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่นิ่งมากๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็จะต้องแสดงออกทางความรู้สึกให้กับอีกคนนึงได้รู้ด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจกันได้มากขึ้นน่ะว่าอีกคนนึงน่ะเป็นอย่างไร เพราะเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ไกลกันใช่ไหม เราก็สื่อสารกันผ่านแค่ทางโลกออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้เห็นหน้ากัน ไม่ได้สบตากันใช่ไหม มันก็จะเป็นอะไรที่เราเองน่ะไม่สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเขาเลยนะคะ เพราะบางคนน่ะ เขาไม่ได้แสดงอาการออกมาทางการกระทำแต่นะคะอารมณ์ของเขาออกมาจากสีหน้าหรือว่าสีตาของเขา แต่แต่เนี่ยเราอยู่ห่างกันใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะมองตาสบตากันได้ เราไม่สามารถรับรู้อารมณ์ของกันและกันได้ การที่เราพูดกันที่เราบอกเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ A year from now นะ หนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ It's up to you นะคะ ขอให้คุณนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณเอง คุณจะต้องถามใจของคุณเองนะว่าเขาคนนี้นะคะ คือคนที่เป็นความสุขของคุณจริงๆหรือเปล่า เขาคนนี้คือคนที่คุณเองอยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปในวันข้างหน้าจริงๆไหมนะคะ ลองถามหัวใจของคุณเองดูนะ แล้วในตอนนี้นะคะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะ คุณปล่อยมันไปก่อนเลยนะคะ เพราะสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆนะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ พอไพ่ The Wheel ก็ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะตอนนี้กงล้อโชคชะตากำลังจะมาหมุนวนเปลี่ยนแปลงแล้วนะ แล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมี passion ต่อกันมากๆนะคะ คุณจะได้ใช้เวลารวมกันนะคะฮันนีมูนนะ คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ จะได้มีช่วงเวลาที่จะเป็นความทรงจำดีๆของกันและกันนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นความทรงจำที่ทำให้คุณได้นึกถึงเวลาที่คุณแบบไม่พอใจกันอ่ะ ว่าเวลาที่คุณงอนกันอะไรแบบนี้นะ มันจะทำให้คุณได้คิดถึงเรื่องราวดีๆที่คุณเคยทำให้กันนะคะ ถ้าได้เจอกันน่ะ ก็สร้างความทรงจำดีๆนะ จะได้นึกย้อนนะคะ เวลาที่เราแบบงอนกันอะไรแบบนี้ ได้นึกย้อนกลับไปในวันที่เรารักกันดี แล้วมันจะทำให้ความโกรธในใจของคุณน่ะ มันลดลงได้นะคะ เพราะมันน่าจะมีเรื่องราวที่ดีมากกว่าไม่ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะในความสัมพันธ์ของเราน่ะ เหมือนกับว่าเราเองก็วางแผนเตรียมตัวเอาไว้แล้ว แล้วเราก็มีประสบการณ์มาครั้งหนึ่งแล้วด้วย ว่าความสัมพันธ์ของเราที่มันผิดพลาดกันไปนะคะ ที่มันเลือกที่จะปล่อยกันไปอ่ะ ด้วยความใจร้อนอ่ะ มันพลาดไปแล้ว แล้วในตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้กลับมา เราก็เหมือนกับว่าเราก็วางแผนเตรียมรับมือเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ส่วนราศีนะคะ ก็มีราศีเมษนะคะ ราศีธนูค่ะ ราศีตุลนะคะ สามราศีนะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของไพ่เล่าเรื่องของเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า